เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการเรียนรู้ เขาต้องการศึกษา เขาต้องการวางแผน เขาต้องการพิจารณา คิด ไตร่ตรองถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะก่อเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เฝ้ารอจังหวะเวลาที่ดี เพื่อที่จะได้มีการพูดคุย พบปะพบเจอในการที่จะสื่อสารกันในครั้งนี้ หรือเป็นการสานความสัมพันธ์หรือพร้อมใจกันในการที่จะสานความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั่นเอง เพราะว่าตัวเขาเอง สิ่งที่เขานั้นต้องการก็คือเขาต้องการอยากจะรู้ถึง ตัวตนของคุณ ความเป็นตัวคุณ แล้วก็ถึงเรื่องราวที่ เปลี่ยนแปลงไป ถึงเรื่องราวที่ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ในตรงนี้นั่นเอง คือเขาต้องการอยากจะรับรู้ แล้วก็ต้องการเข้าถึงคุณให้ได้มากที่สุด เขาต้องการความสบายใจ เขาต้องการความชัดเจน เขาต้องการ ความรู้สึกดีๆ หรือความรู้สึกที่แท้จริงที่อยู่ภายในใจของคุณ ในตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้เขานั้นได้ มีความมั่นใจในการที่จะเลือก หรือทำอะไรในทิศทางที่ดีนั่นเอง เพราะเขาต้องการความมั่นคงกับคุณ เขาต้องการ ความมั่นคงจากคุณ เขาต้องการความชัดเจน ความมั่นคง นะคะ เขาต้องการให้คุณนั้นแสดงถึงความรู้สึกออกไป เขามองว่าตัวคุณนั้นยังดูเหมือนนิ่งอยู่ ยังไม่แสดงอะไรออกไป ตัวเขาก็เลยยังไม่กล้า เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณนั้นต้องการที่อยากจะให้เขานั้น ตัดสินใจอะไรหรือชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์คุณต้องชัดเจนก่อน คุณต้องเปิดเผยตัวตนของคุณออกมาก่อน และเขาจึงจะแสดงตัวตนของเขาออกมานะคะ เพราะเขามีความรู้สึกดีให้กับคุณ คุณเองก็มีความรู้สึกดีต่อเขา ความสัมพันธ์นี้ยังสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ยังมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่ ถึงแม้ว่าเรื่องราวเก่าๆ หรือสิ่งเก่าๆ ที่เคยเกิดขึ้น ในตรงนี้นั้นมันจะคงอยู่ในจิตใต้สำนึก หรือประสบการณ์ของแต่ละคนในตรงนี้ยังอยู่ในจิตใจยังฝังใจอยู่ก็ตาม แต่ว่าการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้นั้น ล้วนแล้วเป็นสิ่งดีนะคะ ควรค่าแก่การเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณนั้นได้พบเจอนั้นคือเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้คุณและเขานั้นได้มาพบเจอกัน จงปลดปล่อยเรื่องราวเก่าๆ ถึงเรื่องราวที่ไม่ดีหรือสิ่งที่คุณนั้นยังยึดติดอยู่ในตรงนี้ออกไปเสียนะคะ เพราะว่าความรักที่เป็น ความสุขของคุณนั้นรอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขานั้นต้องการในความสัมพันธ์นี้ก็คือความชัดเจน ความไว้วางใจ และก็ความแสดงถึงความต้องการ จึงก่อเกิดความปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนทั้งสองคนจำเป็นต้องมีการสื่อสาร จำเป็นต้องมีการพูดคุย จำเป็นต้องมีการเปิดใจ โอเพน แล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้น จึงจะก่อเกิดความรักดีๆ และก็สุขสมบูรณ์กันในตรงนี้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ